สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทสรุป Channel เราก็จะกลับกันมาอยู่กันในเกม Birthdays the Beginning อีกครั้งนะครับ โดยใน EP นี้ก็ยังอยู่ในโหมด Challenge เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งจะมาถึงใน Challenge ที่ 2 กันแล้ว โดยรายละเอียดในด่านนี้นะครับ เป้าหมายคือการให้กำเนิด เทอราโนดอนครับ ซึ่งเทอราโนดอนเนี่ยจะเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์นะครับ ที่มีลักษณะคล้ายๆนกครับ ก็คือเป็นนกในสมัยดึกดำบรรพ์นั่นเอง เราจะมาดูรายละเอียดกันสักนิดนึงนะครับ เวลาที่ให้ในการทำ Challenge หรือด่านนี้นะครับ ก็คือ 7 ล้านปีครับ แล้วก็ตัวเลเวลของเราก็คือจะอยู่ที่เลเวล 8 แล้วก็ HP 1,900 ขนาดของคิ้วหรือโลกของเรานะครับ ก็จะเป็น size mini size เล็กเหมือนเดิม โดยที่อุณหภูมิพื้นฐานจะอยู่ที่ 43 องศาครับ และในเงื่อนไขพิเศษนะครับ ด่านนี้เขาจะไม่อนุญาตให้เราใช้ไอเทมนะครับ แล้วก็ส่วนด้านล่างเนี่ยจะมีรายละเอียดบอกเราว่า ตัวเป้าหมายของเราหรือเจ้าเทอราโนดอนเนี่ย เราจะต้องทำการบันทึกในภารกิจ challenge นี้ โดยไดโนเสาร์ โดยในขณะที่ไดโนเสาร์มีการขยายพันธุ์ไปแล้วเนี่ย แต่เจ้าเทอราโนดอนเนี่ยกลับสูญพันธุ์นะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าอุณหภูมิในโลกของเราเนี่ยเย็นขึ้นหรืออุณหภูมิต่ำลงนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำให้เจ้าเทอราโนดอนกำเนิดขึ้นหรือมีชีวิตอยู่ได้เนี่ย เราก็จะต้องทำให้อุณหภูมิในโลกของเราเนี่ยสูงขึ้นหรือว่าอุณหภูมิเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ โดยที่เป้าหมายในการทำให้เจ้าเทอราโนดอนเนี่ยกำเนิดได้ก็คือ 44 องศานะครับ แล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใน challenge เลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยครับ จะมีตัวที่ชื่อ Navy แนะนำเรา เราก็จะให้เราตั้งชื่อเหมือนเดิม ก็ผมจะเอาเป็นชื่อ default ของมันไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับ quest นะครับ ก็คือให้เราบันทึกหรือ capture เจ้าเทอราโนดอนนั่นเองครับ แล้วก็จะบอกเกี่ยวกับรายละเอียดของขนาดคิ้วของเรา แล้วก็จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยในโลกหรือในคิวของเราเนี่ยจะมี เจ้าไดโนเสาร์เนี่ยอาศัยอยู่ แต่ว่าตัว เทอราโนดอนหรือตัวเป้าหมายเนี่ย ได้สูญพันธุ์ไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะต้องชุบชีวิตมันขึ้นมาใหม่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่าไม่อนุญาตให้เราใช้ไอเทมในคิวนี้นะครับ แล้วก็จะบอกเราว่าเราจะทำยังไง ในการชุบชีวิต เทอราโนดอนโดยที่ไม่ต้องใช้ไอเทม ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับ เริ่มแรกนะครับ เหมือนเดิมเลยคือ เราจะเข้าไปดูในตัว library ก่อนว่า เจ้าเทอราโนดอนเนี่ย มันจะต้อง วิวัฒนาการมาจากตัวอะไร ก็จะขอดูก่อนนะครับว่า เป้าหมายของเรา จะอยู่ในหมายเลข 162 ครับ แล้วก็ผมจะกดเข้าไปดูใน กราฟนะครับ โดยที่ เป้าหมายของเราเนี่ย 162 เนี่ย จะพัฒนาการมาจากตัวนี้ครับ เบอร์ 134 ซึ่งตอนนี้เนี่ย ถ้าเราสังเกตข้อมูลทางด้านขวาเนี่ย เขาจะบอกว่า ณ ปัจจุบัน สิ่งมีชีวิตพันธุ์นี้เนี่ย มีอาศัยอยู่ในโลก ณ ตอนนี้คือ 112,189 ก็คือ เราสามารถเอาตัวนี้มาพัฒนาเป็น เจ้าเทอราโนดอนได้ โดยที่ สิ่งที่จะให้เราสังเกตนิดนึงก็คือ เราจะต้องทำให้อุณหภูมิ ในโลกนะครับ อยู่ที่ประมาณ 39 องศาถึง 49 องศาครับ เพื่อให้เทอราโนดอนเกิด แล้วก็เทอราโนดอนเนี่ยจะมีชีวิตอยู่ได้ในอุณหภูมิ 27 ถึง 59 องศาครับ ส่วนความชื้นก็คือ 39% ถึง 88% ครับผม ก็เดี๋ยวยังไงเรากลับไปดูกันที่ข้อมูลของคิวหรือโลกของเรานะครับ ตอนนี้เราจะพบว่า ถ้าสังเกตทางด้านขวาเนี่ยใน minimap จะบอกว่า อุณหภูมิในโลกเราตอนนี้อยู่ที่ 43 องศา และกำลังจะ เปลี่ยนไป ในอุณหภูมิ 33 องศา นั่นหมายความว่าอย่างที่บอกตอนแรกคือ โลกที่อยู่หรือคิวที่เราเล่นตอนนี้เนี่ย มันจะ อุณหภูมิลดลงเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะทำได้นะครับ ก็คือต้องคงอุณหภูมิ ร้อนๆเอาไว้ วิธีการนะครับ เงื่อนไขของการ ปรับเปลี่ยนอุณหภูมิหลักๆนะครับก็คือ ความลึกของน้ำและ ความสูงของภูเขาครับ นั่นหมายความว่า ถ้าภูเขายิ่งสูงก็จะยิ่งทำให้อุณหภูมิภายในโลกเนี่ยลดลงหรือหนาวขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่เราต้องทำเลยก็คือ การปรับเปลี่ยนอุณหภูมิการปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมหรือภูเขา ให้ มีพื้นที่ที่เตี้ยลงครับ ก็เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ วิธีการก็คือ ให้เรา ผมจะขอเปลี่ยนมุมมองสักนิดนึงเพื่อ สะดวกต่อการมองนะครับ ก็จะให้เราทำการลด พื้นที่นะครับ ตามนี้เลยเราก็จะเห็นว่าเมื่อเราลดพื้นที่ไปแล้วเนี่ย อุณหภูมิจะบวก1ก็จะทำการลดไปเรื่อยๆเลยครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่า อุณหภูมิจาก 43 องศาเนี่ย จะปรับเปลี่ยนไปที่ 35 องศา ก็ยังไม่พอครับ เดี๋ยวผมจะลดลงไปเรื่อยๆเลย ก็เป้าหมายเนี่ยผมอยากจะลดให้ถึง ประมาณสัก ความสูงระดับ 1 ทีครับ เอาสัก2ก็ได้ครับ แล้วก็ลดตรงนี้ที่เหลือครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าทุกครั้งที่เราทำการ ลดแผ่นดินนะครับ ค่า HP ของเราเนี่ยก็จะลดลงด้วย แต่ว่าตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เมื่อ HP เราหมดเนี่ย ให้เราออกไป เร่งเวลาหรือเริ่มเวลาในคิวนะครับ มันก็จะช่วยเพิ่ม HP ของเราได้ ก็เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะพยายาม ลดพื้นที่ให้ อยู่ในระดับต่ำๆหน่อยก็แล้วกันครับ ก็คือจริงๆ เราไม่ต้องเน้น ความสวยงามมากก็ได้ครับ ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เรา ทำการ ลด ระดับของพื้นดินไปนะครับ ให้ได้พื้นดินที่ต่ำลงเนี่ย เราจะเห็นว่าณตอนนี้เนี่ย อุณหภูมิ ในโลกเราเนี่ย จาก 43 เนี่ย จะลดลงไปเหลือ 41 นั่นหมายความว่า อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นแล้วครับ ต่อไปอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือ ให้เรา ลดระดับน้ำทะเลครับ ก็จะช่วยได้เหมือนกัน ตามนี้เลยครับ ผมก็จะทำการลดระดับน้ำทะเลไปเยอะๆนะครับ ซึ่งตอนนี้เราจะเห็นว่าอุณหภูมิเนี่ยอยู่ที่ 43 เท่ากันแล้ว แต่ว่าเป้าหมายของเราคือทำอุณหภูมิให้ได้ 44 ครับ ก็จะขอลดพื้นที่แถวๆนี้ก็ได้ครับ เราก็จะเห็นว่าณตอนนี้เนี่ย อุณหภูมิอยู่ที่ 43 และกำลังจะปรับเปลี่ยนไปเป็น 45 ครับ ถึงตรงนี้เราลองกดออกมาดูข้างนอกครับ แล้วก็กดเริ่มเดินเวลาครับ แล้วคอยดูว่าผลที่ได้จะเป็นยังไงบ้าง จากข้อมูลตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเจ้าตัวเทอราโนดอนเนี่ย ณ ตอนนี้เนี่ยมันเหลือ 0 แล้วก็ขึ้นเป็นสัญลักษณ์หัวกะโหลกนั่นคือสูญพันธุ์แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องรอสักครู่ครับ ผมจะทำการเร่งเวลาไปเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วครับโอเคครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว เราจะเข้ามาดูกันนะครับ ว่าตัวที่เราต้องการหรือเป้าหมายเจ้าตัวเทอราโนดอนเนี่ย เกิดมาแล้วหรือยัง อยู่ตรงนี้ครับ บินไปแล้ว เป็นตัวนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการ capture หรือบันทึกข้อมูลของมันนะครับ ก็จะสำเร็จ challenge นี้ทันทีครับ ก็ทำการบันทึกเลยนะครับ เพื่อจบภารกิจครับโอเคครับ ก็ตัว Navy หรือตัวผู้ช่วยของเราเนี่ย ก็ทำการแสดงความยินดีว่าเราทำ quest ได้สำเร็จแล้ว ก็เรียบร้อยครับ จบ quest ครับ เป็นยังไงบ้างครับ กับเกม Birthdays the Beginning ใน Challenge ที่ 2 ซึ่งเป็น Challenge สั้นๆ เหมือนกับ Challenge แรก จะแตกต่างกันก็แค่ใน Challenge นี้จะห้ามไม่ให้ใช้ไอเทมเท่านั้น สำหรับใครที่ชอบหรือถูกใจก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่มีข้อเสนอแนะติชม ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับ ขอบคุณครับ